วันนี้แกเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ
อ้าวแล้วเพื่อนนายไปไหนล่ะ
โอ้ยไอ้อาร์ตอะนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเว้ย มันนะไม่ใช่อาร์ตคนเดิมละ มันเอาแต่แว้นอย่างเดียวเลยอะ มาเล่นด้วยนะ
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
เออเล่นอะไรกันดีอะ
ไม่รู้สิ
ไอ้ดอ นี่แกจะเข้าแก๊งฉันได้หรือยังฮะ
เข้าครับเข้า
ก่อนจะเข้าแก๊งฉันน่ะ ต้องกินดอกไม้ร่วมสาบานก่อนนะเว้ย
นี่ครับ
โอ้โห ฉันน่ะจะสอนให้แกเป็นเด็กแว้นเว้ยท่านี้มันก็คือฤาษีบทยาวเว้ย ท่าต่อไปเว้ย ซุปเปอร์แมนเหรอ
ยังไง
ถึงตาแกละ ลองฝึกดิ ไป เฮ้ยไอ้โด ขี้หมาโอ้ไม่ โอ้ โอ้ไม่ โอ้ยขี้หมาโอ้ยโคตรเหม็นเลยอ่ะ โอ้ฉันเพิ่งล้างรถมาใหม่เลยนะเนี่ยไอ้โด แล้วนี่แกจะนิ่งอยู่ทำไมเนี่ยขยับรถไปดิ
อะไรอ่ะ ลูกพี่เป็นไงบ้างลูกพี่ เฮ้ยโอ้ยนิ้วขาดเลยอ่ะ
นิ้วฉัน
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยแกไม่ต้องพูดมากพาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
ได้ลูกพี่ มาลูกพี่ขึ้นไปเลย
เฮ้ยไอ้โด นี่แกยังจะไปเป็นเด็กแว้นทำไมตอนนี้เนี่ยพาฉันไปโรงพยาบาลก่อน
ขึ้นมาเลยลูกพี่ วันนี้น้องชาร์ปต้องอยู่บ้านกับพี่โดนะ เพราะพ่อไปทำธุระต่างจังหวัดกับเพื่อนพ่อ แล้วเพื่อนพ่อนะก็ฝากน้องไว้ให้เราดูแลหนึ่งวันนี่แหละ เนี่ยนะ น้องเขานะอายุพอกับน้องชาร์ปเลยน้องชาร์ปได้มีเพื่อนไงดีไหม
โอ้โห
เฮ้ย สงสัยมาแล้วว่ะ
เออว่ะ
ฟังพี่โดก่อนนะ เราสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันอย่ารังแกกันเข้าใจไหม
หนูชื่ออะไรอ่ะ เบิร์ด ชื่อเหมือนพ่อเลยอ่ะ
ในหนังจีนนะเขาอะกินเลือดสาบานกันแต่น้องช้างกับน้องเบิร์ดยังเด็กอะดูดนิ้วสาบานแล้วกันนะ ดูดูเล่นกันดูเลย ช้างน้องช้างร้องไห้ทำไมเนี่ย ทำไมน้องช้างปากเป็นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยโดนี่อะไรอ่ะ
นี่มันลิ้นนี่หว่า ช้างทำไมลิ้นเป็นอย่างนี้เนี่ย
โดมันล้ม
น้องช้างเล่นพัดลมแล้วพัดลมปั่นลิ้นน้องช้างขาดอ่ะ
จริงด้วย
โอ้โหน้องช้าง
โอ๊ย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 ไอ้โดนี่แกมันอะไรขนาดนั้นฮะ
ฉันกำลังฟังเพลงอยู่ไงนี่ไปซื้อหูฟังมาใหม่ด้วย
แกยังใช้หูฟังที่มีสายอีกเหรอแล้วมือถือแกอีกยังมีนี่มือถือที่เสียบรูหูฟังอยู่หรือวะ โบราณโบราณต้องใช้อันนี้เว้ยฟังไวเลสแบบไร้สาย ไม่ต้องมีสายพันแบบนี้แล้วหูฟังเลยล่ะ แถมเสียงดีด้วยนะเว้ย
ต้องอย่างนี้เว้ย ใหญ่กว่าเสียงมันต้องดีกว่าเว้ย ที่สำคัญมีหูแมวเหมียวด้วยนะ
ต้องแบบนี้เว้ยไม่มีสายเสียงดีเบสก็ห่ำ ไม่มีสายโบราณโบราณแบบนี้แบบแกหรอกลกลุงลัง เอ้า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 
มาแล้วเว้ย
โอ้โหโดนี่มันไม่ใช่หูฟังแล้วโอ้โหใหญ่ขนาดนั้น
นี่รูของฉันทั้งใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าเวทหนักถึงหนึ่งล้านโวลต์
เกินไปแล้ว
ฟังเรื่องอย่างแกเทียบไม่ติดหรอกเว้ย เพลงมา
เฮ้ย
เจ็บ
เฮ้ยไอ้โด เฮ้ยเป็นไงบ้าง เฮ้ยไอ้โด เลือดแกออกจากหูด้วยอ่ะ
เฮ้ยแกบ่นอะไรพุ่มพำพุ่มพำวะ
สงสัยแก้วหูแกแตกแน่เลยอ่ะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ย
โอ้ยโด อีกหน่อยอ่ะแกก็ต้องเป็นใบ้แน่เลยอ่ะ
แม่แกแม่แกแม่แก
เออแม่นั่นแหละไปโรงพยาบาลก่อน
แม่แม่บูแม่แม่บูแม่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 บู
นี่โดกินไหม
อะไรอ่ะ
มันคือลาบหมูควายยังไงล่ะ อร่อยจริงเว้ย อยากกินอีกอ่ะอยากกินอีก อยากกินอีกเอามา
อยากกินเองนั่นล่ะ ลาบลาบนี่ ลาบดิบ
หมูดิบดิพ่อพ่อไม่เคยเห็นในข่าวเหรอใครกินลาบหมูดิบนะจะเป็นโรคไข้หูดับนะพ่อ
เฮ้ย ฉันกินมาตั้งแต่เล็กจนโตเว้ยเห็นเป็นหูดับอะไรเลย
โอ้ ลาบ
อะไรไม่รู้
เอาเอาว่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
นี่มันไม่ใช่โรคไข้หูดับแล้วมันซอมบี้ชัดเลย
ไอ้ลูกอาร์ต
ครับพ่อ
พ่อว่าเนื้อไม่พอละ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละพ่อ
ไอ้อาร์ตเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอวะ